ครับสวัสดีครับพบกับผมมอจากมัตโตครีเอเตอร์ช anel กับการดูดวงเสียงไทยไพ่าทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทําการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สําคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการชวนทําบุญไม่มีการแปะเลขบัญชีและไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ โอเคครับมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงไทยวันนี้เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่เสียงไทยแรนดอมกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเสี่ยงไทยกันในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าเออข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรมาเสี่ยงไทยแรนดอมกันนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับนะ ผมจะใช้ไพ่สสำรับบ้าง1สำรับบ้างแล้วแต่วความเหมาะสมของหัวข้อนะครับซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่สสำรับร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับทำใจสบายๆนะระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์บิดามารดาแล้วมาดูไปพร้อมๆกันเสี่ยงไทยไปพร้อมๆกันวันนี้นะวข่าวดีของคุณสุดๆในเดือนหน้าจะเป็นอะไรได้บ้างมาลุ้นกันนะครับวันนี้ไพ่ใบแรกที่เสี่ยงไทยได้ก็คือ โ oh, oh, อ้อสุวินดาบไน s อฟ r c e เอนดูเลยพลังงานอสุวินดาบแบบนี้มีหลายท่านกำลังร้อนอกร้อนใจหรือใจร้อนอยากประสบความสำเร็จเร็วๆถูกเลยไม่ถูกเออบางท่านรอคอยผลบางอย่างอยู่รอประกาศผลสอบรอประกาศผลเข้าทำงานรอประกาศผลสัมภาษณ์หรือรอสิ่งใดๆก็แล้วแต่ มีโอกาสได้เออเดือนหน้ามีโอกาสได้นะครับมีโอกาสสมหวังทาตีค่าเป็นเปอร์เซนต์ก็ 70%- 80%เซกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเผื่อใจไว้สัก20%สําสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศสภาพาเศรษฐกิจสังคมโลกแม้แต่ถ้าเป็นการแข่งขันใดๆการสอบแข่งขันใดๆคุณอาจจะไปเจอคู่แข่งที่น่ากลัวคู่แข่งที่ดวงแข็งกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่สามารถไปเจาะดูได้นะครับ เผื่อใจไว้สักเล็กน้อยสําหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แต่มีโอกาสประสบความสําเร็จสูงมากอัศวินดาบมาขนาดนี้แปลว่าคุณตั้งใจมากๆและเป็นคนที่ตั้งใจจริงนะมุ่งมั่นจริงโอกาสสาเร็จย่อมสูงนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะครับแล้วก็โอ้โห9ก้าถ้วยนายออฟคัพสบายใจได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบใดก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นใครทําอะไรอยู่ที่ไหนเวลานี้ ตามดวงชะตาคุณควรจะมีความสุขดีมีความอุดมสมบูรณ์ดีเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยหมายความว่ามีกินมีใช้ตามอัตภาพไม่เดือดร้อนต่อให้มีปัญหาใดๆบ้างมีความเดือดร้อนใดๆบ้างก็จะมีหนทางคลี่คลายมีโอกาสที่จะพบทางสว่างทางแก้ไขหรืออย่างน้อยมีคนสพอร์ตมีคนแบ็กอัพได้รับการสนับสนุนอยู่คุณไม่ได้เดินโดยลําพังนะครับชีวิตนี้คุณยังมีญาติพี่น้องมีเพื่อนที่น่ารักอีกมากมายแต่บางทีคนเราเวลาเครียดผมเข้าใจนะ เวลาเครียดทุกอย่างอาจจะดูมืดมนไปหมดแต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าชีวิตคุณดีมากมายอยู่แล้วคุณยังมีกินมีใช้มีทรัพย์สินหรือมีทั้งทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมตามความเชื่อบุญเก่าคุณดีถ้าปัจจุบันคุณบอกว่าคุณยังไม่ค่อยสุขสบายเท่าที่ควรนั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องทําบุญมากขึ้นเพื่อส่งเสริมนะครับตามความเชื่อทาทั้งบุญเก่าและบุญปัจจุบันส่งเสริมให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ก้าวถ้วยอิ่มน้ำสำราญแน่นอน เพียงแต่ว่าอยู่ที่คุณพอใจแค่ไหนเออถ้าพอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณจะมีความสุขแน่นอนโอเคไปต่อกันเลยนะครับแล้วก็สบายๆพลังงานวันนี้เออข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็โห้เทมเพลนส์นั่นไงพูดไม่ตังางกับคำเมื่อกี้ที่ว่าออถ้าพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณจะมีความสุขได้ทันทีเทมเพลนส์ออกมา การรู้จักบาลานซ์ชีวิตจัดสมดุลชีวิตให้ดีไม่มากไม่น้อยไม่ตึงไม่หย่อนเดินทางสายกลางแบบนี้คุณจะมีความสุขได้อย่างไม่ยากนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีความคาดหวังตั้งใจใดๆดังอัศวินดาที่ออกมาในใบแรกนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจและการบาลานซ์ชีวิตจะนําพาคุณไปสู่ความโชคดีคิดหวังสิ่งใดคิดอ่านการใดมีโอกาสได้อ้าวมาดูกันต่อนะครับ3ใบแรกก็ดีงามเออ เป็นนิมิตหมายที่ดี3าใบาแรกนี้บ่งบอกว่าคุณที่ตั้งใจจริงนะตั้งใจจริงมุ่งมั่นขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตมีโอกาสประสบความสําเร็จมีโอกาสประสบความสําเร็จพูดไม่ตั้งขาดคําอีกแล้วซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งยึดถือความถูกต้องมีโอกาสประสบความสําเร็จยืนยันด้วยไพ่ justice ไพ่ตุลาการไพ่ราศีตุลและไพ่ความยุติธรรมออกมาตามตาราสากลว่าไว้ justice ปรากฏหมายความว่าทําสิ่งใดที่อยู่ในทํานองคลองธรรมอันถูกต้องนะ ยึดถือความถูกต้องคุณงามความดีคุณจะเจริญกนะ้าวหน้าแล้วราศีตุลก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้หรือแม้แต่เดือนตุลาคมนะครับประมาณนี้โอเคนะไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เวลาไหนก็แล้วแต่สิ่งดีๆกําลังมาจากความถูกต้องอืความถูกต้องชนะทุกสิ่งขอให้เชื่อมัน่นโ,โ,โกราบสาธุ ความถูกต้องเอาชนะทุกสิ่งขอให้เชื่อมัน่นพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้ววันนี้ไพ่รู้ใจเรามากเดอะไฮโรแฟนไพ่พระสังฆราชไพ่พระออกมานะครับไพ่พระออกมาทันทีเลยโ oh อ้โหบ่งบอกว่าตอนนี้คุณมาถูกทางคุณดําเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องคุณยึดถือความถูกต้องเป็นส่วนใหญ่อะไรที่เคยผิดพลาดมาบ้างย่อมเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราที่ไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบร้อเอร์เซต้องมีถูกบ้างผิดบ้างผสมกันไปแต่สิ่งใดที่ผิดพลาดคุณรู้ตัวแล้วคุณไหวทางแล้วคุณกําลังแก้ แก้ไขอยู่ทันเวลาหากมีความผิดพลาดใดปัญหาใดคุณจะแก้ไขได้ทันเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากตามความเชื่อคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าดีแต่แน่นอนว่าคนเราจะหวังพึ่งพากินบุญเก่าอย่างเดียวไม่ได้เพราะมีวันหมดและมีวันน้อยลงก็ต้องสร้างบุญใหม่เสมอๆนะครับใบนี้บ่งบอกชัดเจนไพ่พระบอกว่าหมั่นทําบุญทํากุศลนะ ตามกําลังนะครับไม่ต้องไปทุ่มเทมากมายมีมากทํามากมีน้อยทําน้อยสมมติถ้าไม่มีเงินทําบุญได้ไหมได้ถ้าคุณไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยคุณอนุโมทนากับเขาก็ได้เห็นใครทําคุณงามความดีก็อนุโมทนาบุญกับเขาคุณก็ได้ด้วยประมาณนี้นะครับหรือแม้แต่บางท่านนะบางท่านที่มีความสะดวกอยากปฏิบัติธรรมก็สามารถทําได้นะอืมไม่ว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมไปวัดหรือจะทําที่บ้านก็ได้ การปฏิบัติธรรมธรรมะอยู่ที่ใจความสงบอยู่ที่ใจไม่ว่าจะเดินทางไกลแสนไกลรอบโลกหรือนั่งอยู่กับบ้านถ้าใจสงบมันก็สงบได้บุญเช่นกันไม่แตกต่างอยู่ที่ใจนะครับโอเคมาดูกันต่อนะ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> พลังงานดีงามวันนี้มาทรงนี้คุณจะมีโชคดีทั้งจากบุญเก่าและบุญปัจจุบันตามความเชื่อ <c oughs> ตามความเชื่อเด็กถือถ้วยคุณจะมีกินมีใช้และมีโชคดีจากบุตรบริวารถ้ามี นะถ้ามีบุตรบริวารจะนำโชคลาภมาหมคุณหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีการเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเรียกว่าสะสมจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากแบบนี้ก็ว่าได้คนแวดล้อมให้คุณประโยชน์เป็นส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ดีกับคุณนะครับและคนธาตุน้ําก็เด่นไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรหรือแม้จะเป็นตัวคุณเองก็แล้วแต่นะครับโอเคมาดูกันตอนเลยข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าโฮโฮโฮอัศวินถ้วยเอ็นดูเลย พูดไปเมื่อกี้เลยว่าจะเติบโตโดยลําดับขั้นจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากเมื่อกี้ได้เด็กถ้วยเพิ่มได้เด็กถ้วยไปอัศวินถ้วยตาออกมาเลยการเติบโตโดยลําดับขั้นอย่างแท้จริงค่อยเป็นค่อยไปค่อยเติบโตทําจากเล็กไปใหญ่ทําจากน้อยไปมากทําสิ่งใดทําการใดๆแบบไม่เกินตัวนะทุ่มสุดกําลังแต่ไม่เกินตัวไม่ไปกู้นี่ยืมสินมาลงทุนอะไรแบบนี้มีเท่าไหร่ทาเท่านั้นค่อยทําจากเล็กไปใหญ่ย้ําเลย เติบโตจากเด็กเป็นอัศวินค่อยๆเติบโตอืประมาณนี้นะครับคีย์เวิร์ดวันนี้ค่อยๆเติบโตจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากไม่เกินกําลังแล้วจะดีอืถ้าคิดขยับขยายกิจาการงานใดอย่าถึงขั้นกู้นี้ยืมสินมันเสี่ยงเกินไปใช้เงินเย็นที่มีอยู่ลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนแล้วค่อยเอาผลกําไรไปต่อเงินนะเงินต่อเงินแบบนี้ถ้าจะทํางานทําการแล้วก็โอโฮโฮทำงานทําการสําเร็จแน่นอน หกไม้เท้า six of o n e ์ใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะวิกตอรีออกมาตำราสากลว่าไว้นะผมทำนายตามแนวทางสากลอ้างอิงตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะครับ ตำราสากลว่าไว้ใบนี้ปรากฏคือชัยชนะทั้งปวงชัยชนะทั้งปวงตามกรรมตามการกระทําตามเหตุตามผลที่เหมาะสมเราดูดวงไม่งมงายเรายึดหลักเหตุผลด้วยคุณทําสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นถ้าไม่ทําเลยก็ไม่ได้นะเออนะไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆจะได้ดีไหมก็ไม่ได้นะครับดวงดีแล้วลุกไปขยันขันแข็ง,ขง,ขงทํางานทําการซื่อสัตย์สุจริตลุยให้เต็มที่สุดฝีมือได้ดีแน่นอนดวงคุณมาวันนี้ทําอะไรได้อย่างนั้นย้ําเลยนะเมื่อกี้ที่มีไฮโลแฟนมีไพ่พระนะสิ่งส สิคุ้มครองดีอยู่มีทั้ง justice ความถูกต้องแล้วนี่ล่าสุดหกไม้เท้าทําสิ่งใดได้อย่างนั้นทําสิ่งที่ถูกต้องก็จะได้ผลดีได้มีความสุขความเจริญประมาณนี้นะโอเคไปกันต่อนะครับพลังงานดีงามวันนี้เอ,อแล้วก็ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าข่าวดีสุดๆด้วย โอ้โห oh, สอไม้เท้า two of w a n d s ใบนี้มาชื่นใจใจชื้น two of w a n d s ตามตำราสากลว่าไว้คุณรอคอยสิ่งใดคุณจะได้สิ่งที่รอคอยกำลังมาบางทีมันอาจจะไม่ได้มาตรงเวลาเป๊ะชนิดที่ว่าพอถึงเดือนใหม่แล้วปุ๊บได้ปับ๊บอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าให้มีความยืดหยุ่นคลาดเคลื่อนทางเวลาได้อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดหรือมาช้ากว่าที่คิดคุณไม่ต้องกังวลคุณใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา นะครับช่วงเวลาเดี๋ยวสิ่งดีๆจัดสรรมาให้เองตามความเหมาะสมคุณจะได้ในสิ่งที่ลงทุนไปแล้วย้ําว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้วยิ่งทํามากยิ่งได้มากยิ่งขยันยิ่งได้มากแต่ถ้ถาถ้าไม่ทําอะไรเลยก็ไม่ได้ประมาณนี้ถ้าคุณลงทุนลงแรงสิ่งใดไปผลตอบแทนที่ดีกําลังมากความสําเร็จกําลังมาและใบนี้ยังทํานายเพิ่มเติม,ต,มตามความหมายตามตาราสากลได้ด้วยว่า การติดต่อธุรกิจการงานใดๆกับต่างประเทศอ่สื่ออออนไลน์ทางไกลให้คุณประโยชน์นะครับโอเคไปกันต่อดีงามวันนี้เห็นพลังงานดีๆแบบนี้เราก็ชื่นใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะทำนายไปตามหน้าไพ่เลยดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแก้ให้คุณไม่ต้องกลัวเออดีก็ว่าดีดีจริงๆสีไม้เท้า f o r of wands ไพ่ใบนี้ถ้าคุณดูไพ่าาทาโร่เป็นประจำคุณย่อมทราบดีว่าเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะ ซุ้มประตูวิวาซุ้มประตูงานเฉลิมฉลองความหมายที่หนึ่งคุณจะได้เฉลิมฉลองใดๆก็แล้วแต่สักอย่างหรือหลายอย่างที่จะมีความสําเร็จในชีวิตมีโอกาสชื่นชมยินดีเลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งค้าขายดิบดีขยายสาขาแบบนี้ได้ลูกค้าใหม่ได้ลูกค้า VIP หรือคนทํางานประจําได้เลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งเอาเป็นว่าดีแน่ๆไม่ว่าคุณทําอะไรอยู่ตอนนี้และความหมายที่2ที่ลืมไม่ได้เลยใบนี้เป็นไพ่แต่งงานสี่ไม้เท้า ฟอร์บอ์นนซุมประตูวิวาเนี่ยเมื่อใบนี้ปรากฏตําราว่าไว้นอกจากความสําเร็จเรื่องอื่นๆแล้วถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ถ้าคุณมีคนคบหามีแฟนมีคู่รักมีคู่ครองมีโอกาสสมหวังถึงขั้นแต่งงานคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่ถูกใจมีโอกาสคบหายาวนานถึงขั้นแต่งงานแต่งกานคนที่วางแผนวางแพลนจะแต่งงานอยู่แล้ว คุณจะได้แต่งสมหวังมีความสุขแน่นอนประมาณนี้โอเคและย้ำนะว่าคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานณเวลานี้หรือแม้แต่คนที่มีคู่แล้วคุณจะมีความสุขเรื่องอื่นๆประสบความสําเร็จเรื่องอื่นใดก็ได้ไพ่หนึ่งใบความหมายค่อนข้างหลากหลายตีความได้หลายอย่างที่แน่ๆสี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองและความสําเร็จเออรับไว้นะครับผมรับด้วยคนเราจะโชคดีไว้ได้วยกันตามความเชื่ออเอ,อ ดูดวงแบบไม่งมงายดูเป็นแนวทางชีวิตอะไรดีเอาไว้เป็นแนวทางอะไรไม่ดีก็ป้องกันได้ทันเวลานี่คือคอนเซปต์ของเรานะครับประมาณนี้เลยนะดูดวงอย่างไม่งมงายนะครับอใช้หลักเหตุผลด้วยโอ,โอ,โอ้หลักเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ทั้งเหตุผลทั้งความเชื่อผสมผสานกันนะผสมผสานกันตำราสากลว่าไว้เมื่อราชินีเรียนปรากฏออกมาคุยนะเป็นตะเคกคุณมีดวงเศรษฐี ดวงเศรษฐีไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรวยเดี๋ยวนี้บัดนี้นะแล้วแต่แต่ละท่านวาสนาพื้นดวงเดิมมาไม่เท่ากันเอาเป็นว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยมั่งคัง่งไม่ว่าคุณจะเป็นใครทําอะไรอยู่ที่ไหนเวลานี้ตอนนี้นะคุณมีโอกาสมั่งคั่งมีโอกาสร่ำรวยจากสิ่งที่คุณทําโดยความสุจริต ถ้าคุณดําเนินทุกการทุกอย่างตามความถูกต้องคุณมีโอกาสฐานะดีขึ้นโดยลําดับคนที่บอกว่ามีปัญหาอยู่นะครับการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้เป็นสินอะไรแบบนี้ถ้าคุณตั้งอกตั้งใจค่อยๆพลิกฟื้นค่อยๆแก้ไขไปคุณจะปลดหนี้ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้โดยลําดับแต่ต้อย้ำนะว่าต้องทําทุกอย่างด้วยความถูกต้องนะครับอะไรเทาๆดําๆ,ๆไม่นับนะ ต้องทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องเท่านั้นคุณจึงจะฟื้นจากปัญหาส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆคุณจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นและใบนี้ยังทํานายเพิ่มเติมได้อีกว่าคุณผู้หญิงคุณมีโอกาสได้รับการยกย่อง ได้รับการยกตาแหน่งเรียกว่ายกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้นมีโอกาสเข้าสังคมแวดวงไฮโซอะไรแบบนี้ไปงานสังสรรค์หรูหราถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ผมย้าเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงนารีอุปถัมภ์แปลว่าคบหาสุภาพสตรีร่วมงานกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีประมาณนี้แม้แต่การได้โชคลาภจากสเสน่หหาก็ได้เช่นกันนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ อืมพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ่อมาดูกันต่อข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรผมมองว่าเป็นเรื่องการประสบความสําเร็จในสิ่งที่รอคอยและมีดวงรวยด้วยไม่ธรรมดาราชาดาบออกมาสอดรับสอดประสานทันเวลาตรงเป๊ะตรง,ต,รงตามที่ผมคิดไว้ว่าคุณจะต้องมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่เป็นแบ็กอัพที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนคุณมากใบนี้ราชาดาบคิงออฟสอด คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนผลงานคุณเข้าตากรรมการตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดีทำงานให้สุดฝีมือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาคุณอย่างแน่นอนมีคำเตือนนิดเดียวกับใบนี้ราชาดาบคืออย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่ชีวิตคุณผ่านฉลุยอยากได้อะไรได้สมหวังอ้าวโอเคไปกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันซิว่าสำหรับสองอยากบอกอะไร วันนี้จะมีไพ่ดับเบลิลหรือไม่มาลุ้นกันถ้ามีไพ่ดับเบลิลสองสำรับตรงกันก็แปลว่ามีโอกาสดวงดีทวีคูณได้อีกนะครับตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้โอ้ดับเบิลพูดไม่ทันคาดคำโชคดีสองเท่าหรือหลายเท่าราชินีเหรียญดับเบลิลออกมาเลยในทันทีไม่ธรรมดาวันนี้นะครับ จบไพ่สองสำรับเปิดร่วมกันคุณได้ราชินีเหรียญสองใบราชินีเหรียญดับเบิลรับไว้เลยรับไว้เลยน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคนราชินีเหรียญดับเบิลสองใบจากสองสำรับหมายความว่าคุณจะมีดวงเศรษฐีเป็นเท่าทวีคูณสองเท่านะครับหรือมากกว่านั้นเรียกว่าเอาเป็นว่าไพ่ราชินีเหรียญสองใบออกมาคอนเฟิร์มคู่กันว่าคุณมีดวงเศรษฐีแน่นอนตามความเชื่อตามตำราไม่ง่ายที่ไพ่ใบเดียวกันจากสองสำรับจะออกมาพร้อมกัน ราชนีเหรียนออกมาคู่กันขนาดนี้แปลว่าคุณมีดวงเศรษฐีแน่นอนขอให้ขยันขันแข็งอย่าย่อท้ออย่าท้อใจอย่าหดหู่นะขออนุญาตแนะนําตรงๆนะไม่ได้ว่านะเพราะบางทีเนี่ยความหดหู่มันก็นําพาสิ่งไม่ดีเข้ามาคนเราคิดอะไรจะได้อย่างนั้นยิ่งสบายใจยิ่งได้สิ่งดี พยายามทําใจให้สบายเข้าไว้มีความเชื่อมัน่นศรัทธาว่าฉันทําความดีมาโดยตลอดฉันต้องได้ดีสินนะเออประมาณนี้สุดยอดรับไปเลยนะครับราชินีเหรียญดับเบิ้ลไม่ธรรมดามาดูกันต่อโอ้โหชื่นใจวันนี้ไพ่ดับเบิ้ลออกมาแล้วในที่สุดเออมาดูกันต่อจะมีไพ่ใดๆออกมาให้ชื่นใจอีกหรือไม่ผมเชื่อว่าดีวันนี้พลังงานดีมาโดยตลอดยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้เห็นๆกันอยู่อ,อ่า อาไปทักเข้าโผล่มาเลยโดยแฮงแ m a n คุณไม่ต้องกลัว h ฮงแ m a n ฮงแม m a n เขาออกมาเตือนนิดเดียวว่าอย่าประมาทแล้วอย่าใจร้อนบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องค่อยๆเติบโตแล้วก็มีการรอคอยจึงจะสมหวังนะครับอย่าเร่งอย่าร้อนอย่าทําอะไรเกินกําลังรอให้เป็นเย็นให้ได้ประสบความสําเร็จแน่นอนโอเคไปดูกันต่อน,นะครับแล้วก็อืทุกอย่างย่อมเป็นไปตามการเวลาบางอย่างอาจจะได้เร็วบางอย่างอาจจะได้ช้าแต่ขอให้เชื่อมันว่าได้ ราชนีเหรียญดับเบิลขนาดนี้วันนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็นี่เจ็ดดาบปัญหาคลี่คลายแนะ่นอน s of swords ปัญหาใดๆนะถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่คุณจะได้ล่วงรู้ตน้นตอของปัญหามีโอกาสที่เรื่องบางอย่างที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผยออกมาทำให้คุณแก้ไขได้ทันเวลาแบบนี้ใครไม่ดีกับคุณจะพ้นออกไปจากชีวิตนับจากนี้ไปคุณจะรู้เท่าทันทุกสถานการณ์ยินดีด้วยแม้จะเป็นไพ่ดาบแต่ให้คุณประโยชน์เออนะครับ ในการแก้ไขปัญหาให้ให้คุณประโยชน์แล้วก็ The Tower อโอ้ไม่ธรรมดาจากไพ่วันนี้ที่ทรงดีมาตลอดนะครับ The Tower ผมตีความในบริบทนี้เป็นให้คุณประโยชน์มากกว่า Tower ใบเดียวอาจจะดูน่าหวั่นใจแต่ The Tower ในบริบทที่ดีหมายความว่า คุณจะมีโชคดีแบบปุปปับฉพันทันใจนี่อย่างนี้เลยนะครับบางทีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่คุณอาจจะกลัวกังลวลล่วงหน้าจะนําสิ่งดีๆมาให้เกินคาดดีแบบทันใจด้วยแล้วใบนี้มีข้อยกเว้นอีกหนึ่งอย่างที่ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะถ้าคุณทํากิจการกิจกรรมใดเกี่ยวกับอาคารสถานที่บ้านรีโนเวททุกตึกซ่อมแซมก่อสร้างรับเหมาใบนี้นับเป็นการให้คุณประโยชน์นะครับอืดีเลยแหละ ผมมองว่าดีในบริบทนี้นะครับโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็โชคดีทันใจมาแน่นอนไม่ธรรมดาวันนี้แล้วก็โหเดดเดชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีแน่นอนเดดมาใบเดียวอาจจะน่ากลัวแถมเมื่อกี้มีทาวเวอร์ถ้ามันออกมาคู่กันเพียงสองใบก็น่าหวั่นใจแต่ในบริบทที่ดีขนาดนี้ผมทำนายดีว่าเมื่อกี้มีราชินีเหรียญดับเบิล ราชินีเหรียญ2ใบดวงมหาเศรษฐี2เท่าดวงมหาเศรษฐี2เท่าพร้อม Tower พร้อมเด h แปลว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนในทางที่ดีขึ้นถ้ามีปัญหาใดอยู่จะถูกคลี่คลายได้แก้ปัญหาได้เหมือนได้ชีวิตใหม่นี่คือความหมายที่1และความหมายที่2ถ้าคุณมีชีวิตหรือการทํางานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงของงานเสี่ยงภัยการใช้กําลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเช่นอาชีพหมอพยาบาล กู้ภัยหรือว่างานเสี่ยงภัยใดๆดก็แล้วแต่ทํางานกับเครื่องจักรก็เด่นนะค่อนข้างเสี่ยงภัยแบบนี้ไปได้ดีไปได้สวยนะครับตราบใดที่ไม่ประมาทคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับขอให้เชื่อมั่นในราชนีเหรียญดับเบิลนะราชนีเหรียญดับเบิลไม่ทําให้ผิดหวังแน่นอนดวงมหาเศรษฐี2เท่าอมไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆือีกสัก2ใบก็น่าจะสรุปได้แล้ว แต่เอาเธอมาขนาดนี้แล้วเชื่อมันได้เลยว่าดวงคุณดีแน่นอนดวงคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นแน่นอนขาขึ้นแน่นอนเอ้ย10บเหรียญเทนอฟเฟนต์ c เครับไว้เลยผมรับด้วย10เหรียญออกมาตามความหมายตามตำราสากลความหมายที่หนึ่งคือทรัพย์สินเงินทองอิ่มน้ำสำราญบริบูรณ์ เงินเต็มมาเต็มเมื่อกี้มีราชินีเหรียญดับเบิลยังตามการันตีด้วย10เหรียญน,นั่นแปลว่ารวยยิ่งกว่ารวยนี่ไม่ได้อวยกันให้ดีใจเก,เกินกว่าเหตุเราทํานายไปตามตําราทํานายไปตามเนื้อหาไพ่ออกมาอย่างไงทํานายไปตามนั้นจะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติของคุณด้วยนะครับพื้นดวงพื้นฐานเรามาไม่เท่ากันวาสนาไม่เท่ากันบางคนอาจได้มากบางคนอาจได้น้อยหรือบางคนได้ช้าบางคนได้เร็วขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับการเสี่ยงทายได้ไพ่ใบเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ เห็นกันทุกท่านนะโอเคไปกันต่อเลย10บเหรียญโชคดีมาแน่นอนความหมายที่1เงินทองเต็มนะรวยความหมายที่2ความสัมพันธ์ดีมากสอดคล้องกับ4ไม้เท้าที่ออกไปตอนแรกนะแล้วก็มีไฮโลแฟนตอนแรกเนี่ยสิเหรียญ4ี่ไม้เท้าไฮโรแฟนคุณจะมีการเฉลิมฉลองอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเกิดขึ้นแน่นอนร้ฐคาหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่มีโอกาสมีความสุขความเจริญในทุกๆมิติเลยก็ว่าได้ประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเ,เออไม่ธรรมดาวันนี้อาสวินเหรียญ ได้โชคลาภเรื่อยๆหรือมีคนดีเข้ามาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณร้อยเปอร์เซ็นต์อุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตส่วนตัวเต็มที่เต็มความสามารถแล้วขาดเหลือสิ่งใดจะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือหรือทำนายอีกอย่างถ้าคุณค้าขายถ้าคุณทำงานอิสระคุณจะได้ลูกค้า v i p ได้ลูกค้าเบอร์ใหญ่อุดหนุนทีละเยอะๆซื้อทีละเยอะๆอ,อะไรแบบนี้ถ้าคุณทำงานประจำแปลว่าเพื่อนร่วมงานยังคงดีอยู่เจ้านายสนับสนุนดีมีโอกาสเติบโตตามลำดับขั้นสบายใจได้เลยอ้า หนึ่งวบสรุปสวยๆเลยนะครับมาสรุปกันท่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าประสบความสําเร็จแน่นอนมีโอกาสร่ํารวยจากความซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งและมีโอกาสครองคู่แต่งงานในบางท่านในบางท่านโอ้โ oh ห The Devil วันนี้ไม่ธรรมดามีทั้งไพ่พระและไพ่ปิศาจคู่กันคุณมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม Devil ไฮโแฟนคู่กัน จะมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเดวิลเป็นไพ่มีดีมีร้ายความอิ่มน้ำสำราญทางโลกเสน่ห์ตัณหากรรมารมเรียกว่าอิ่มเอมให้เต็มที่แล้วอย่าลืมปฏิบัติธรรมทวงดุลให้ดีบาลานซ์ให้ดีทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมเอ๊สุดยอดอีกสักใบไหมไหนๆก็เดวิลมาแล้วอีกสักใบขอไพ่ส่งท้ายสวยๆสักใบดูที่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มไหม วันนี้ดีงามทั้งนั้นและเออดีงามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโชคดีมาแน่นอนวาสนาดีแล้วที่เหลืออยู่ที่ความขยันนะขออีกหนึ่งใบไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมส่งท้ายอัสวินดาบเออัสวินดาบดับเบิลก็มาวันนี้ไพ่ใบแรกเป็นอัศวินดาบและใบสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นอัศวินดาบบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสสมหวังเร็วกว่าที่คิด มีโอกาสสมหวังทันใจรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบก,กันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ